สวัสดีครับวันนี้น้าเอ๋พาเที่ยวนะครับพามาฟังเสียง เครื่องยนต์นะครับที่ผ่านการใช้งานมาประมาณ 226,000 กิโลนะครับ 226,000 กว่ากิโล นะครับตอนนี้ก็จะมี ตัวเครื่องนะครับผมไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเสียงเหมือน น่าจะเป็น เสียงจิ๊ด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 เนี่ยฮะน่าจะเป็นเสียงลูกรอกหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่โดยรวมๆเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ K20A4 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานแล้วโอเคนะฮะ เบนซิน4สูบ16 วาล์วนะครับ150 แรงม้านะครับตัวนี้ นะครับ K20A4 เนาะก็จะมี น้ำมันเครื่องฉ่ำๆหน่อยนะบริเวณปั๊ม power นะครับ ก็น่าจะมีการรั่วซึมนะครับของตัว ปะเก็นแถวๆนี้นะครับแล้วก็ เสียงโดยรวมนะครับก็โอเคเนาะ นะครับตัวเสียงเครื่องเองเนี่ย นะครับนี่ผมเงียบให้ฟังนะฮะ ตัวเสียงเครื่องเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แต่จะมีเสียงพวก บริเวณที่ มีการหมุนนะครับในส่วนของน่าจะเป็นลูกรอกหรือสายพานอะไรประมาณนี้นะครับจิ๊ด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 เนี่ยนะครับ มีการหมุนนิดหน่อยนะครับ 226,000 กว่ากิโลเนี่ย ก็ระยะเวลาประมาณ 19 ปีกว่าๆเกือบจะ 20 ปีนะครับ K20A4 นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ใช้ทนนะครับผมใช้เองเนี่ย ก็ประมาณ 4 ปีนะครับใช้เอง 4 ปีเจ้าของเดิมใช้มา 130,000นะครับ เจ้าของเดิมใช้มา 130,000ผมใช้มาอีก 90,000 กว่าโลนะครับ 90,000 กว่าโลนะครับ ก็ถือว่า เป็นเครื่องยนต์ที่ ทนทานนะครับแล้วก็หาอะไรได้ไม่ยากนะครับ K20A4 ตัวนี้นะ 2,000 cc นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งของผมนี่มี LPG ด้วยนะครับติดแก๊สมาด้วยนะครับใช้แก๊สมาก็ประมาณ 8-9 หมื่นโลนะครับใช้งานดีถือว่าดีนะครับ เนาะ โอเคมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับก็ต้องแก้ไขนะครับ น้ำมัน power กระปุก power กระปุก น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้นะฮะ ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีไอขึ้นมานะฮะ เครื่องยังสภาพดีอยู่นะ ยังไม่มีไอขึ้นมาเลยนะครับก็มาตรวจเช็คนะครับแล้วก็ลงคลิปนี้ไว้นะครับเป็น ไว้ดูนะครับเผื่อว่า ผมขับครบ 300,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับทุกๆการเดินทางมักจะมีเรื่องราวดีๆระหว่างทางที่น่าจดจำอยู่เสมอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องน้าเอ๋พาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้น้าเอ๋พาเที่ยวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ